จุดเทียนที่ลูก Happy birthday to you สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ
Fire.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้วันอะไร
Papa verjaardag.
Allee, straks aan de kaas, hè.
วันนี้ป้าป้าวันเกิดป้าป้าอายุเท่าไหร่
Hij zegt dat niet.
มักซิมไม่รู้ว่าป้าป้าอายุเท่าไหร่ มักซิมไม่รู้เหรอลูกว่าป้าป้าอายุเท่าไหร่ ฮะ
23.
23
30.
หลังจากกินอาหารแล้วนะคะ เป่าเค้กเล็กๆเขาว่างั้น
23.
ชีวิตฝรั่งไม่ได้ต้องการอะไรมากมาย
Fire.
เมื่อกลางวัน ความสุขลูกชายเลือกไปกินแมคโดนัลล์พี่น้อง
Fire.
เอ
See the fire.
้ ย ตื่นเช้าก็ไปช้อปปิ้งมาให้
Mama, licht uit.
เมีย
Mama, licht uit.
ลิกอัพ
Fire.
โอ้
See the fire.
ยมีไฟปิดไฟด้วย
Ha, fire.
โอ
Yeah! Ching, ching, ching.
้
Allez. Happy birthday to
Happy birthday to
<laughs>
you.
you Happy birthday to ป๊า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 อายป๊าป๊าไม่เคยเป่าเทียน
Happy birthday. Happy birthday to
Oh.
Happy birthday
me. Happy birthday to me.
Happy birthday to Papa ฮูล่าปิ๊บปิ๊บปิ๊บฮูล่าน้องไอไอ
Hip, hip, hip. Allez.
อะไร
Ik
มักซิมเอ็นทวีเดี๋ยวมาขอให้อาเวนเซอร์
Ja, oké.
ขอให้ป๊าป๊าสุขภาพแข็งแรง
I went verjaardag. Kom
Oké.
Want hij is.
ขอให้ป๊าถูกหวยลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
Un, A, sa.
1 2 3
Wat? Nee, nee, nee.
Yeah.
Nog niet aandoen, nog niet aandoen, nog niet aandoen, nog niet aandoen.
เนี่ย
Doe dat uit, doe dat uit. Fire!
อะไรเอ็นเกียร์ตัวคนนุกลูก
Ik lel, ik lel,
เอ้
ik lel,
ย
ik lel,
That is for baby ละ
ik lel, ik lel.
That is for baby ละ ปู่ขึ้นนอนแล้วนะคะพี่น้องค่ะ
Yummy, yummy.
พรุ่งนี้กลางวันเราถึงจะมีอาหารกินกันก็จุกกระจิกเล็กๆน้อยๆนะคะ ง่ายๆปีนี้ เนาะเด็กๆวันครอบครัวเลื่อนไปเป็นวันพฤหัส
Allez, nu mag je.
Oh?
นก
Ja?
นก
Eén.
Happy
Ah, de rood.
Wat papa wensen? Wat papa wensen?
Papa wens.
Mag dat niet zeggen, hè?
มักตานิเซ ก
Ik denk dat papa gewoon...
แล้วหมามาจะรู้ไหมอ่ะอยู่ wensen หาผู้สาวหรือเปล่า
Papa wenst voor een nieuw kind.
เอ เลปะปะมักซิม
Om mij te verplaatsen. Ik ben ik honger?
เวลเกเดี๋ยวปู่เฟนะเอ็นว่าปะปะปะ
Nee,
เรามากินเค้กจานเดียวกันเลยพี่น้องค่ะ ฮะ แบบบ้านๆนะคะ
Ik ga nog eens warm maken.
ป๊าป๊าชอบอัน นี้ช็อกโกแลต
Maar mag ik dat warm maken?
What is
Nee, maar.
Mag ik dat warm maken?
นี่สนุกมาลองชิมอันนี้หน่อยดี
Green. Vader rood.
อ๋ออันนี้อร่อย ไม่หวาน niet zo zoet แล้วมาจะไอไหมเนี่ย
Mag niet proeven.
มาขึ้นมาดิหมา ป๊าป๊าชิ้นไหน
Maar proeven.
ป๊าป๊าเอาเตไหม
Nee.
แค่นี้ก็สุกแล้วนะคะพี่น้องค่ะ
Eén vraag, wat is dat?
ง่ายๆลูกสาว
De kant.
Wat proeven ze?
ทำงานยังไม่เลิกงานเลยปะ เนี่ย
Wat is het? Zeg het tegen mij. Zeg.
What is it with the chocolate
Chocolade? Chocolade?
with <laughs> Normal birthday from Papa. And Maxim vraagt voor naar McDonald's and Papa have double.
Chocolade.
Mm, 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 mm.
Papa have double
Mama,
hamburger.
jij wou naar McDonald's.
Ja, maar ik eet niks.
Jij zegt zo tegen mij.
McDonald's
Je zegt zo.
แต่มาม่าอยากให้ลูกชาย happy ไง มาม่ารู้
Zo verder.
Maar jij zegt dit.
มาม่ารู้ว่าลูกชาย มาม่ารู้ว่าลูกชาย คิดถึงแมคโดนัลล์
Hm?
นะคะ วันหนึ่งก็ผ่านพ้นไปเนาะความสุขเล็กๆน้อยๆนะคะ อยู่ที่เราพอใจ
Hm? Hm?
ในสิ่งที่เราเป็นเรามีพี่น้องค่ะ
Hm? Hm?
ไม่มีอะไรเลิศเลอ แต่ถ้าเรามี
Het is bijna nieuwjaar.
กันและกันนะคะ ดูแลกันยามเจ็บป่วย เอาจริงยายจ๋าอารมณ์ไม่ค่อยดีหงุดหงิดเขาก็พูดอยู่ เอาตัวเองก่อนว่างั้น
Mama,
เนาะเอาตัวเองให้ดีก่อน ไม่ต้องอะไรมากมายสำหรับคำพูดของสามียายจ๋าก็อุ่นใจนะคะ
Met jullie nog op?
เพราะว่า เขาเข้าใจเลยว่า
Dat voor mij.
Mama?
หนึ่งเราป่วยสองเราต้องดูแลคนป่วยในบ้าน เอาจริงนะพี่น้องขาพูดตรงๆนะ ยายจ๋าเนี่ยแค่เปิดประตูห้องพ่อ
Ik door mijzelf. Mama?
กลิ่นมันเป็นเหมือนกลิ่นยาเหมือนโรงพยาบาลอ่ะ
Het is dichtbij.
กลิ่นห้องแกเนี่ยมันฉุนออกมาแล้วเราไม่สบายเนาะเรารู้สึกว่ามันเข้าไปอยู่ใน
Papa,
ตัวเรามันไม่สดชื่นเลย นะคะ
Mama, daar is iets dichtbij.
อย่า
Daar is iets dichtbij.
เนี่ย
Volgende jaar. Dat says dichtbij, dat is dichtbij.
ร้องเพลงก่อน For Kerstmis wat ik kan zingen. Kom een keer. Zing een keer voor Kerstmis.
Er zijn verschillende werken.
มาม่าไม่รู้ว่าเพลงไหนก็ได้หนูร้องเพลงไหนได้ล่ะ
Holly Jolly Christmas. And the end of the year.
And Happy New Year no นี่
Nee, the end of the year. Bijna.
End of the year อ๋อ
Ja, heb jij nog op?
Want als het Kerstmis is, het is toch bijna het einde van het jaar.
Yeah
Als het Kerstmis is.
นะ Thank you Papa for alles for this year. And thank you for zorgen mij en muziek and thank you for Maxim Lied for Mama.
Mijn neus.
Wat heb je gedaan?
มักซิมขอบคุณป๊าป๊าหรือยัง ป๊าเฟียดูนฟอร์นะ
Mhm.
ฮะ ป๊าป๊าเหนื่อยทั้งปี แล้วก็จงเหนื่อยต่อไป
Dann Fehlen, Gießen, Fehlen.
โอ้
Kann.
โอ้
Mach ich nicht.
โอ้พรุ่งนี้ไปเฟสกาแฟนะวัสนาอัน family ดัน หาเรื่องออกบ้านแล้วนะ ไม่บอก โอเค แบบ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้องค่ะ
So.
อิ่ม ไว้กินพรุ่งนี้ต่อ ใจเย็นไม่ใช่อะไรหรอกนะนั่งกินหมดนี่แหละเดี๋ยวไปนั่งกินหน้าทีวี
Hoi, hoi, hoi.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Sind
ไหนมักซี่มันอยู่ไหน Family Christmas มักซี่ ไหนน้องไอ้อยู่ไหนน้องไอ้อะของน้องไอ้บีบไฟหน่อยดิ บีบไฟหน่อยดิ ของมาม่าไม่มีไฟอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะใกล้สิ้นปีแล้วเนาะถึงที่ทุกข์ก็อย่าให้ทุกข์นะคะถึงมีความสุขก็ให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่เข้ามา
Nancy. Nancy.
เมสซี่
Nancy.
อะไร มักซิมตกที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ยายจ๋านะคะยายจ๋าก็จะพยายามดูแล สุขภาพกายสุขภาพใจให้แข็งแรงเนาะปีนี้เป็นปีแรกนะคะที่ยายจ๋ารู้สึกแย่กับตัวเองมากๆกับหลายสิ่งหลายอย่างแต่มันเป็นที่ตัวเองนะคะที่สุขภาพเนาะโชคดีนะคะไม่ได้ทุกข์ ปัญหาเรื่อง เขาเรียกว่าทางบ้านหรือเรื่องเงินเงินทองทองนะคะแต่มันมีความรู้สึกแย่กับความ ไม่สดชื่นของตัวเองจึงบอกว่าขอบคุณสามีมากๆเลยที่ ดูแลเป็นอย่างดีเนาะตั้งแต่ช่วง3 เดือนที่ผ่านมานะคะที่ยายจ๋าไม่ค่อยสบายเนาะพี่น้องก็เห็นกัน ชีวิตยายจ๋าอยู่ในต่างแดนมีแต่สู้ๆลุยๆเนาะ Deze keer is mama ziek zo lang นะป๊าป๊าเบื่อหรือยัง ขอโทษอยู่เบื่อมาม่าเหรอโอ้โห thank you อ่ะ เคนพอแพมนะ อย่าได้ถามนะ
What problem?
Thank you for alles ขอบคุณป๊าป๊านะ
Ah.
ที่รักมาม่านะคะขอบคุณลูกชายมากอดหน่อยขอบคุณลูกชายที่รักมาม่าด้วยนะคะไปแล้วค่ะ Merry Christmas and Happy New Year นะคะ
Happy New Year.
ชีวิตจะทุกข์จะสุขเนาะอยู่ที่เราเลือกนะคะถ้าเราพอใจในสิ่งที่เรามี
Marioma. Tam
พอใจในคนที่เราอยู่ด้วยแล้วก็ดูแลซึ่งกันและกันแค่นี้ก็มีความสุขแล้วพี่น้องคะไอ้เรื่องทะเลาะเบาะแว้งหนีกันไม่พ้นนะคะไม่ว่าคู่ไหน เงินทองมันก็มีบ้างขาดบ้างเกินบ้าง แต่ละเราลุกขึ้นมาสู้เรามาทำช่วยกัน และเข้าใจส่วนที่เขาให้ได้แล้ว
Gaat open.
Fire!
ก็ทำในสิ่งที่เรา
Alles.
อยากได้แล้วก็เสริมให้ กันและกัน
Zeg je weer cadeautjes zo in doos
มันก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ
Nee, dat bak sla.
ชีวิตยายจ๋ากับสามีอยู่กันมา20 กว่าปีเนาะ
Fire!
อ้าวฮูเฟียยาเป็นเยอะยังไม่ได้บอกเลย
Het is 10 jaar oud.
23พนา51 ปีเต็มนะคะ ผู้ชายคนนี้แต่จ๋ามาอยู่ตั้งแต่
Huh?
Niks.
อายุ นี่ลูกไล่ 23แต่อยู่อ่ะ51แล้ว
Niks gehoord van mij. Je hebt niks gehoord van mij.
โอ้อยู่ยังหล่ออยู่โอ้ยไม่ยอมแก่นะ เนี่ยอยู่23 you stay long อะ you ไม่ได้ pensioen อ่ะป้า you หมด60เร็วๆ เราจะได้ pensioen กลับบ้านเรา
Niet kijken wat ik aan het doen ben.
เนี่ย you 53 you อายุ23 you ก็ stay long here
ไม่ดูทำอะไร
อ่ะ no มาม่าอยาก pensioen แล้วให้ป๊าป๊า pensioen
ไม่จ้า ไม่ดูทำอะไร
<laughs> อย่า ไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะเนาะ Merry Christmas and Happy New Year นะคะขอทุกท่านมีความสุขมากๆค่ะ
สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้านะน้องไอ้ทางนี้ลูกน้องไอ้ว่าไง
สวัสดีปีใหม่
หันมาดีๆ มาตรงกลาง มาตรงกลาง
สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่ and Happy New Year ปีหน้าจะไปหายายไหม
ไปดู
ไม่รู้ งั้นไม่ต้องไปมาไปคนเดียว ไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ